ฟ้านะครับใส่เกียร์สีแดงส่วนทีม ซาตามิวนะครับใส่เกียร์สีเขียวนะครับ มีกรรมการเช็คดูแล้ว thank you พอเตอร์เกียร์ให้อัลฟาอัลฟาเลี้ยงมาลงไปได้ครับอัลฟา ล็อกลงไปสองคน ยังได้อยู่ยังพอได้อยู่ส่งมาที่เจ้าขวัญเจ้าขวัญ จับมาแล้วส่งมาให้อัลฟาอัลฟาส่งให้พอเตอร์พอเตอร์แม่ มาไปนิดเดียวครับเมื่อกี้พอเตอร์ลากไปไถไปไถมาและยิงเข้าไป แต่ความเหนียวแน่นของการเข้า เอสซีลงเข้าไป เอสไปไล่หาเพื่อนไว้เอสลากเข้าไป ดูดีบอลไปบอลออกหน้าประตูโดยเอสเอสไปไล่ที่ไว้พอเตอร์ โดย13 เอสลากมาบอลโอ้โห เฟรมนะเฟรมครับเฟรมตอนนี้พอเตอร์ ให้เอสเอสเอาตัววางไว้ บอล พิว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 บอลออกไปแล้วครับลูกบอลพิวพิวพิวครับพิวพิวส่งให้เบอร์31 31เตะออกไป บอลด้วยขวา เรียบร้อยครับเตะลงให้เกส โอเคทำบอลได้เอสส่งให้ เรียบร้อยพอเตอร์กดด้วยขวาครับ
เร็วมาก
พอเตอร์ได้บอลให้หมายเลข31 31ที่ไหนลูก ตอนนี้ พิวพิว ของทีมสายฟ้ามองดูทางแล้วเพื่อนไม่ เอสแย่งอยู่กับตะวันตะวันกองบอลมาได้นะครับคนหนึ่งตอนนี้ก็ติดที่เจ้าขวัญเจ้าขวัญเล่นบอลไปจะทำยังไงเจ้าขวัญส่งให้เอส ขุนพลโอเคขอบใจลูกขอบใจแฟนๆที่ช่วยบอกชื่อเอสส่งให้ ยังไม่ได้ครับพิวพิวกองบอลได้พิวพิวไล่ไป ตอนนี้โวส่งให้เจ้าขวัญเจ้าขวัญกองบอลมาล่างนี้มาแล้วจะส่งให้พอเตอร์ พอเตอร์ผ่าตั้งไปนิดนึงยังไม่อยู่ตรงนี้พอเตอร์ยิงทันที เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรลูกเล่นเพื่อความสนุกสนานเนาะอันนี้พิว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 ดึงมา ตอนนี้ไปแล้วครับพอเตอร์พอเตอร์แก๊สไปเอสกำลังประมาณไปเอสแย่งอยู่ตะวันเคลียร์บอลออกไปครับ อัลฟาครับอัลฟาป.3คุณต้องไปรับคุณในเวลานี้นะครับ ข้างบน ไหนนะเจ้าขวัญเจ้าขวัญเปิดมาที่ งานครับยิงโอ้โหพอเตอร์
ไม่ได้ไม่ได้ต้องห่าง
เจ้าขวัญยิงเจ้าขวัญเจ้าขวัญของบอลมา
ใจเย็น
ที่โม โมลากเข้าไป และเอสยิงทันทีครับบอลยังอยู่ในการครอบครองของพอเตอร์ พอเตอร์ ออเตอร์นะอย่างนี้พอเตอร์ พอเตอร์พอเตอร์แล้วก็ออเตอร์ ลากไหลมาพิ้วลากมาตั้งมาพิ้วลากได้โค้งเทียออเตอร์ ออเตอร์ดูออเตอร์กลับไปตอนนี้ เจ้าขวัญ คืนไปที่หมายเลข81บอลที่กำลังของเล็ก นะมิเฟิร์จับได้เอ้าพิ้วสกัดก่อนบอลอยู่ในการต้องบอลเฟรมก็เป็นทันทีเป็นลากมาได้ เฟรมแพ้เก้ามิเฟิร์เข้าตัวรันบอลต่อเป็นมีเพื่อนจับเลยรีวิวเตะผ่านมา ส่งเล่นทันทีเป็นเอ้าโหให้เป็นจับบอลได้แล้วกดที่ขวาโอ้โหผู้รักษาประตูคนนี้ชื่ออะไรอยู่ล้างอะไรนี่ ชื่ออะไรอ่ะ ตะวันเอ้าเมื่อกี้ตะวันเป็นผู้เล่นอยู่ตอนนี้เปลี่ยนประตูแล้ว โดนหนีเฟิร์ตัดได้หนีเฟิร์กดด้วยขวา เฟสหมดไปทันทีอ้าวลูกนี้เฟสส่งให้เฟสเอาไงเฟสยิงทันทีโดน ไม่เข้านะครับตรงนี้ไม่เข้าเฟสยิงไป นะ บอลติดเข้าหูมาใหม่แล้วครับตอนนี้เฟสเข้ายิงโอ้โห โอ้โหก็ยิงเข้าโอ้โหนี่เอส ติดแล้วยังไง ติดที่เฟสกดโอ้โห ที่ตะวันดวงยาวมาติดที่พอตเตอร์ลากเข้ามาแต่ เพื่อนแล้วเพื่อนยังไม่ขยับเกมนะครับเกมเรียกเพื่อนแต่บอลไปเลยเอาแตงกิ้ว ยาวมาติดที่พอตเตอร์ กดด้วยขวาทันทีโอ้โห